สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ก็ตอนนี้จะพามาชม สวนไม่ใช่สวนสิ รอบรั้ว ข้างนอกรั้ว มาดูว่ามีอะไรกินได้บ้าง แต่ มีฟักอยู่หนึ่งลูกที่ติดผล สองลูก แล้วก็มีนี่อีก ก็จะมี เขาเรียกอะไร มี กระถินค่ะ โอ้ยนึกไม่ออก แล้วก็ จะมี ใช่ ก็จะมีตำลึงค่ะ ตำลึงยอดงามมาก นี่ มียอดมะระค่ะมะระขี้นก เป็นยานะคะ พาชม บรรยากาศ ก็จะมี ถั่วพูที่กำลัง ติดดอก รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ดกมาก แล้วก็ ตรงนี้มะเขือเทศล็อตนี้ยังไม่สุกก็คือมองไปก็คือ ทุกคนจะเห็นว่า มะเขือเทศดกมากค่ะ ดกมากๆค่ะ ดกมาก ดกมากค่ะ สดชื่นดีไหมทุกคน